สวัสดีครับ ชื่อนายนิพนธ์ ทรายวงศ์จบหลักสูตรฟิสิกส์การแพทย์ ปัจจุบันทำงานเป็นผู้ช่วยอาจารย์ อยู่ที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สำหรับผลงานวิจัยของผมทำเกี่ยวกับการประเมินความเสี่ยงของมะเร็งทุติยภูมิที่เกิดจากการฉายรังสีด้วยเทคนิคสมัยใหม่ เปรียบเทียบระหว่างการฉายรังสีโฟตอนและอนุภาคโปรตอนครับ ซึ่งงานวิจัยของผมได้มีการใช้วิธีการจำลองทาง Monte Carlo Simulation Method เพื่อที่จะจำลอง interaction ระหว่างอนุภาคโปรตอนที่ชนกับผู้ป่วย เพื่อเอาไปประเมินความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งทุติยภูมิที่จะเกิดขึ้นจากการฉายรังสีครับ เนื่องจากผมจบคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ และได้ศึกษาข้อมูลมาแล้ว ซึ่งก็พบว่าที่นี่เปิดการเรียนการสอนในระดับบัณฑิตศึกษาสาขาฟิสิกส์การแพทย์ ผมก็ได้ทำการสมัครเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ครับ ตลอดการศึกษาได้รับทั้งความรู้ การทำวิจัย และได้ปฏิบัติจริง ทำให้เมื่อผมเรียนจบมาแล้ว มีศักยภาพในการเป็นผู้ช่วยอาจารย์ ในการทำวิจัย สนับสนุนในเรื่องของการสอน เพื่อที่จะใช้ในการศึกษาในระดับปริญญาเอกต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณชนาพัฒน์ พรหมณะนะคะ สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพค่ะ ปัจจุบันนะคะกำลังทำงานอยู่ในตำแหน่งนักวิศวกรข้อมูลที่กองดิจิทัลเพื่อการควบคุมโรคกรมควบคุมโรคค่ะ ค่ะในระหว่างที่ทำการศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้มีโอกาสทำงานวิจัยในหัวข้อการจำแนกรูปถ่ายทางจุลพยาธิวิทยาของรอยโรคเนื้องอกไฟโบรออสเซียสของกระดูกขากรรไกรด้วยโครงข่ายประสาทเทียมเชิงลึกค่ะ โดยงานวิจัยนี้นะคะก็เป็นการนำความรู้ทางด้านสุขภาพและการแพทย์นะคะ มาประยุกต์ใช้ร่วมกับความรู้ทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ค่ะ เพื่อช่วยในการวินิจฉัยโรคและได้มีโอกาสนำงานวิจัยนี้นะคะ ไปนำเสนอในงานประชุมวิชาการที่ประเทศจีน และได้ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการค่ะ ครั้งแรกที่รู้จักสาขานี้นะคะ ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ ได้ไปแนะแนวที่โรงเรียนค่ะ พอได้ฟังก็รู้สึกสนใจมาก เพราะว่าเป็นหลักสูตรใหม่ค่ะ และสายงานนี้นะคะ ก็เป็นสายงานที่กำลังมาแรงในยุคปัจจุบันค่ะ ก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าตอนที่เข้ามานะคะ ที่นี่เพิ่งเปิดเป็นรุ่นที่สอง ซึ่งคิดว่าเป็นการเริ่มต้นในการสร้างหลักสูตรที่ดีและเหมาะกับยุคสมัยในปัจจุบันค่ะ หลังจากสำเร็จการศึกษานะคะ ก็ได้มีการนำความรู้ที่ได้เรียนมาไปต่อยอดแล้วก็ประยุกต์ใช้กับการทำงานค่ะ